จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับส่งผลกระทบต่อเมืองท่องเที่ยวเมืองพัทยาเศรษฐกิจต่างๆท้องถิ่นหยุดชะงักทำให้ประชาชนได้รับความยากลำบากเป็นอย่างหนัก พันตำรวจโทผดุงพงศ์ดุกสุขแก้วรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองพัทยานะครับและเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งได้ร่วมกับผู้ประกอบการใจบุญในนามซีทัสขับพัทยานะครับร่วมด้วยช่วยกันในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับนำสิ่งของไปบริจาคไปแจกให้กับพี่น้องที่รับผลกระทบนะครับซึ่งเป็นภาพที่ ค่อนข้างหดหู่มากเลยนะครับพี่น้องเนี่ยต้องนั่งลงกับพื้นท่ามกลางแสงและก็ความร้อนจากพื้นนะครับแต่ก็ต้องทนนะครับเพื่อจะนำสิ่งของกลับไปประทังชีวิตเพราะตอนนี้รับความเดือดร้อนกันแทบทั่วประเทศแล้วนะครับ ทั้งนี้นะครับได้มีการประสานเจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาโดยพันตำรวจตรีจิรวัฒน์สุคนธทรัพย์รักษาการผู้อำนวยการส่วนรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงเมืองพัทยาร่วมดูแลอำนวยความสะดวกในการแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห้งกับพี่น้องประชาชนชาวพัทยาจำนวนกว่า 2,000 ชุดโดยใช้สถานที่เมืองพัทยาบริเวณลานอเนกประสงค์ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับเป็นจุดแจกสิ่งของ